ในชีวิตเรารู้จักแบรนด์ต่างๆมากมาย และก็มีอยู่บ่อยครั้งที่พวกเขาทำผิดพลาด และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 แบรนด์ดังที่พูดผิดชีวิตเปลี่ยน ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 Activia Yogurt สำหรับโยเกิร์ตแบรนด์ดังอย่าง Activia นั้น ก็เป็นในส่วนของการใช้คำยืนยันสรรพคุณของโยเกิร์ต โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี 2010 พวกเขาได้มีการสื่อสารออกมาประมาณว่าโยเกิร์ตตัวนี้สามารถเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น และสามารถปรับสมดุลของระบบย่อยอาหารได้ และปัญหาก็คือว่ามีการย้ำในฉลากว่าสิ่งนี้มันเป็นจริงตามวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์ ซึ่งในส่วนนี้เองทำให้พวกเขาขายมันในราคาที่สูงกว่าโยเกิร์ตทั่วไปถึง 30% และสามารถสร้างยอดขายให้กับบริษัทได้เป็นจำนวนมาก แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เนื่องจากคำว่าเป็นจริงตามวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์ มันเป็นสิ่งที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ 100% ขนาดนั้น นั่นจึงทำให้เข้าข่ายโฆษณาเกินจริงไปบ้าง และพวกเขาก็ถูกร้องเรียนในสหรัฐอเมริกา จนถูกสั่งให้เอาข้อความนี้ออกจากฉลากไป อันดับที่ 9 Nivea กรณีของ Nivea นี้เกิดขึ้นในปี 2001 กับการที่พวกเขาเปิดตัวครีมทาผิวตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Nivea Bio Slim Complex โดยพวกเขาได้มีการสื่อสารในทำนองที่ว่าเมื่อใช้ครีมตัวนี้แล้วจะช่วยทำให้ผอมลงได้ โดยโฆษณาทีวีที่มีการออกฉายในสหรัฐอเมริกา พวกเขาสื่อสารด้วยผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ครีมตัวนี้แล้วสามารถกลับไปใส่กางเกงตัวเดิมได้อีกครั้ง นั่นจึงได้ทำให้ผู้บริโภคคิดไปว่าครีมตัวนี้สามารถทำให้พวกเขาผอม หรือไม่ก็สามารถทำให้ขาของพวกเขาเล็กลงได้และแน่นอนว่าหน่วยงานอย่าง Federal Trade Commission ต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้ โดยพวกเขากล่าวว่าการสื่อสารแบบนี้อาจทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิด เพราะการใช้ครีมอย่างเดียวคงไม่สามารถทำให้คนผอมลงได้ และนั่นจึงทำให้บริษัทแม่ของ Nivea ถูกปรับเงินเป็นจำนวน 900,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 29 ล้านบาท อันดับที่ 8 Cereal Kellogg ที่สหรัฐอเมริกาในปี 2010 สินค้ายอดนิยมของ Kellogg อย่างธัญพืชข้าวอบกรอบก็ได้เผชิญกับปัญหาใหญ่ เมื่อพวกเขาถูกกล่าวหาว่าหลอกลวงผู้บริโภค โดยการที่ Kellogg ใช้คำว่ามันให้สารอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน A B C และ E ซึ่งคิดเป็น 25% ของที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน อีกทั้งยังช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเด็กๆดีขึ้นได้ ซึ่งข้อความที่กล่าวมานี้ฟังดูแล้วก็อาจจะเกินจริงไปสักหน่อย จนทำให้ Federal Trade Commission ต้องสั่งให้มีการระงับการโฆษณาด้วยคำดังกล่าว จนในที่สุดปี 2011 ทาง Kellogg ก็ต้องยอมจ่ายเงินชดเชยให้แก่ลูกค้าเป็นจำนวนเงินมากถึง 2,500,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 81 ล้านบาท และยังต้องบริจาคสินค้าของตัวเองที่มีมูลค่า 2,500,000 เหรียญสหรัฐให้แก่องค์กรการกุศลเช่นเดียวกัน รวมทั้งสิ้นพวกเขาต้องจ่ายไป 5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 162 ล้านบาท อันดับที่ 7 Walmart นี่คือหนึ่งในความผิดพลาดของไฮเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังอย่าง Walmart ที่ในเดือนมิถุนายนปี 2014 พวกเขาได้มีการจัดโปรโมชั่นในสาขานิวยอร์กด้วยการขายโค้กแพ็ค 12 ในราคาเพียง 3 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 97 บาท ซึ่งก็ทำให้ลูกค้าสนใจเป็นจำนวนมาก แต่ทว่าเมื่อลูกค้าไปถึงร้าน พวกเขาก็ได้พบว่าได้มีการชาร์จเพิ่มเติม จนอยู่ในราคา 3.5 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 113 บาท ซึ่งถือว่าแพงขึ้นอีก 16% จากนั้นเมื่อลูกค้าถามด้วยความสงสัยว่าทำไมราคาขายถึงสูงกว่าที่โฆษณาเอาไว้ ทางเจ้าหน้าที่ของ Walmart กลับตอบมาว่าส่วนที่เพิ่มขึ้นมานั้นคือภาษีน้ำตาล และนั่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับลูกค้าเป็นจำนวนมาก และการเพิ่มราคาขายมากกว่าราคาที่โฆษณาไว้มากถึง 16% แบบนี้เข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมายนิวยอร์กนั่นจึงได้ทำให้ทาง Walmart ถูกปรับเงินเป็นจำนวน 66,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 2,130,000 บาทนั่นเอง อันดับที่ 6 Nutella ในกรณีของ Nutella นั้นคือการเลือกใช้คำโปรโมทสินค้าในสหรัฐอเมริกาว่า it was a good for you treat ราวกับต้องการจะบอกลูกค้าว่านี่คือสินค้าเพื่อสุขภาพ ซึ่งในโฆษณาทีวีนั้นมีการบรรยายถึงส่วนผสมคุณภาพดี อย่างเช่นเฮเซลนัท นมพร่องมันเนย และโกโก้เป็นต้น และยังมีการพยายามสื่อสารว่า Nutella นั้นคืออาหารเช้าที่ดี จนมันทำให้ผู้บริโภคบางส่วนเข้าใจผิดว่านี่คือสินค้าเพื่อสุขภาพจริงๆ โดยไม่มีการคำนึงถึงปริมาณแคลอรี่มหาศาลเมื่อพวกเขากินเข้าไปเป็นจำนวนมากและแน่นอนว่ากรณีแบบนี้ต้องถูกผู้บริโภคร้องเรียน และทาง Nutella เองก็ต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกค้ารวมทั้งสิ้นเป็นเงินจำนวน 3 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 97 ล้านบาท อันดับที่ 5 New Balance นี่คือความผิดพลาดในการโฆษณาของ New Balance ที่ได้เกิดขึ้นในปี 2011 โดยพวกเขาได้โฆษณาว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมของทางบริษัททำให้รองเท้าที่พวกเขาผลิตออกมานั้น สามารถทำให้ผู้สวมใส่เผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น และสามารถทำให้ผอมลงได้เช่นเดียวกัน จนทำให้มีลูกค้าจำนวนมาก ตั้งใจซื้อมันไปใช้เพื่อหวังว่าตัวเองจะผอมลง และในบรรดาลูกค้าเหล่านั้นก็มีคนที่ไม่เห็นผลเป็นที่น่าพอใจ และนำไปสู่การฟ้องร้องกัน ซึ่งในเดือนสิงหาคมปี 2012 หญิงสาว 3 คนที่เป็นคนยื่นฟ้อง ก็ได้รับเงินชดเชยจาก New Balance เป็นจำนวนเงิน 5,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 162,000 บาท และสำหรับลูกค้ารายอื่น บางรายก็ได้รับเงิน refund เป็นจำนวน 100 เหรียญสหรัฐ หรือ 3,240 บาท และนอกจากนี้ทาง New Balance ต้องจ่ายค่าปรับเพิ่มเติมอีก 2,300,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 74,520,000 บาทกันเลยทีเดียว อันดับที่ 4 L'Oreal กรณีนี้เกิดขึ้นในปี 2014 เมื่อทาง L'Oreal ได้เปิดตัวครีมตัวใหม่ที่มีการกล่าวอ้างคุณสมบัติเกินจริงไปหน่อย พวกเขาอ้างว่ามันสามารถเสริมสร้างให้ยีนของคุณดีขึ้น และส่งผลทำให้ผิวพรรณของคุณดูอ่อนเยาว์ลง ภายในระยะเวลาเพียง 7 วันเท่านั้น และทาง Federal Trade Commission ก็ไม่รอช้า รีบสั่งให้มีการหยุดใช้คำโฆษณานี้ทันที เนื่องจากมันไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ ว่าครีมนี้สามารถช่วยให้ดีขึ้นในระดับยีนจริงๆ ซึ่งทาง L'Oreal เองก็เข้าใจ และยอมรับคำตัดสินนี้ โดยพวกเขาต้องจ่ายเงินค่าปรับประมาณ 16,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 518,000 บาท อันดับที่ 3 Hyundai ในกรณีของ Hyundai นั้นเป็นในส่วนของการโฆษณาแรงม้าที่เกินความเป็นจริง โดยมีการพบว่ามีรถ Hyundai 2 รุ่นที่มีการกล่าวอ้างถึงแรงม้าที่เกินความเป็นจริงถึง 10% ซึ่งนี่คือส่วนหนึ่งที่สามารถดึงดูดใจลูกค้าให้ซื้อรถเหล่านี้ และเมื่อความจริงปรากฏศาลก็ได้ตัดสินให้ Hyundai ต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกค้าที่ซื้อรถรุ่นดังกล่าวตั้งแต่ปี 2002 ถึงปี 2004 เป็นจำนวนเงิน 225 เหรียญสหรัฐต่อราย และเมื่อมีการชดเชยให้กับลูกค้าจนครบทุกราย ปรากฏว่าพวกเขาต้องจ่ายเงินไปมากถึง 85 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 2,751 ล้านบาท อันดับที่ 2 Red Bull ในปี 2014 Red Bull ได้มีการใช้สโลแกนว่า Red Bull Give You Wings หรือ Red Bull ให้ปีกกับคุณ และเมื่อฟังดูแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นสโลแกนที่ดูดี และสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของแบรนด์ Red Bull เป็นอย่างมาก แต่แล้วก็ได้มีลูกค้ารายหนึ่งยื่นฟ้อง Red Bull โดยที่เขาได้กล่าวว่าเขาดื่ม Red Bull มาแล้วเป็นเวลากว่า 10 ปี และมันก็ไม่ได้ทำให้เขามีปีกงอกขึ้นมาแต่อย่างใด และยังไม่ได้ช่วยให้สมาธิดีขึ้น และไม่ได้ทำให้ปฏิกิริยาตอบสนองเร็วขึ้นเหมือนอย่างที่หลายคนเข้าใจ อีกทั้งยังมีปริมาณคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟทั่วไปอีกต่างหาก นั่นจึงได้ทำให้เขาคิดว่านี่น่าจะเป็นการเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภค จนนำไปสู่การฟ้องร้องกัน และสุดท้ายศาลอเมริกันก็ได้ตัดสินให้ทาง Red Bull ต้องจ่ายเงินชดเชยให้แก่ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบเป็นจำนวนเงินรายละ 10 เหรียญสหรัฐ หรือไม่ก็ต้องมอบสินค้าที่มีมูลค่า 15 เหรียญสหรัฐให้แทน โดยที่ลูกค้าเหล่านี้ไม่ต้องเอาใบเสร็จมายืนยัน เพียงแค่พวกเขาลงทะเบียนและกรอกรายละเอียดต่างๆลงในเว็บไซต์เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นภายใต้คำสั่งศาลนี้ก็ได้มีการกำหนดขอบเขตให้กับทาง Red Bull เหมือนกัน ว่ามูลค่าที่พวกเขาจะจ่ายเงินชดเชยให้กับลูกค้ารวมกันแล้วต้องไม่เกิน 13 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 420 ล้านบาท อันดับที่ 1 Volkswagen นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวอื้อฉาวในวงการรถยนต์ เมื่อบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Volkswagen ได้ทำการเปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซลแบบใหม่ในปี 2008 โดยมีการโฆษณาว่ามันคือ Clean Diesel หรือเครื่องยนต์ดีเซลพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และนี่ก็ทำให้รถของพวกเขาได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากจากลูกค้า แต่ทว่าทุกอย่างกลับตาลปัตรเมื่อทีมนักวิจัยจากสหรัฐอเมริกาได้ทำการพิสูจน์เพื่อวัดค่าไอเสียที่ออกมาจากรถที่ใช้เครื่องยนต์ดังกล่าว และผลก็ปรากฏว่ามันปล่อยก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ออกมามากกว่าค่ามาตรฐานถึง 35 เท่า และเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ในที่สุดทาง Volkswagen ก็ได้ออกมายอมรับว่า พวกเขาได้มีการติดตั้งซอฟต์แวร์เพื่อโกงค่าไอเสียที่ออกมาจากรถเหล่านั้น ซึ่งก็มีการขายไปแล้วกว่า 550,000 คัน จนทำให้เรื่องนี้กลายเป็นคดีความใหญ่โตอยู่หลายปีทำให้พนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลายคน ถูกศาลตัดสินจำคุกและปรับเงินเป็นจำนวนมาก และไม่ใช่เพียงแค่พนักงานเท่านั้น ทางบริษัทเองก็โดนด้วยเช่นเดียวกัน อย่างในปี 2016 ศาลได้ตัดสินให้พวกเขาจ่ายเงินชดเชยให้แก่ลูกค้ารวมแล้วเป็นจำนวนเงินมากถึง 18,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 583,380 ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นความผิดพลาดที่นำไปสู่การเสียเงินจำนวนมหาศาล และชื่อเสียงของบริษัทก็พังลงมาไม่มีชิ้นดี